ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมกันในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับเนี่ยวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม GTAV Online กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาเป็นคลิปแบบว่าชิลๆนั่งคุยกันนะครับถ้าเพื่อนๆมาแล้วก็นั่งกันตามเก้าอี้ที่ผมจัดไว้ให้เลยนะครับใครที่ไม่มีเก้าอี้ก็ยืนๆกันไปแล้วกันนะเราก็จะมาชิลๆนะครับพูดคุยกันขำๆเนาะวันนี้การอัปเดตในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีธุรกิจเนี่ยคูณ2อยู่หลายธุรกิจอยู่เหมือนกันนะครับก็ จริงๆมันก็สมควรจะมีมาได้สักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ที่แล้วได้แล้วนะเพราะว่ากูใช้เงินไปหมดแล้วอะเข้าใจไหม Rockstar เข้าใจคำว่ากูใช้เงินไปหมดแล้วไหมกับ DLC ใหม่ของมึงเนี่ย <laughs> โอเคก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ถึงเวลาในการหาเงินจริงๆจังๆแล้วนะเพราะว่ามันมีคูณ2มาให้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยมันก็จะมีรถที่อัปเดตมาใหม่เนาะผมก็ทำคลิปไปแล้วที่คลิปที่แล้วเลยนะครับใครที่ยังไม่ดูก็ไปย้อนดูได้นะครับ แล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีธุรกิจของบังเกอร์นะครับที่มันคูณ2อยู่นะครับผมซึ่งสามารถทำเงินเนี่ยได้สูงสุดรอบละ 2,150,000 หรือเปล่าหรือ2 ล้าน 1ประมาณ2 ล้าน 1นะครับผมจำ ไม่ค่อยได้ตัวเลขนะครับแต่ก็แนะนำนะธุรกิจนี้ต้องแนะนำเลยนะครับให้ทำนะครับถ้าใครที่มีบังเกอร์อยู่แล้วนะผมก็แนะนำให้ทำทิ้งไว้นะครับให้แบบว่าซื้อ supply มาทำทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ให้หาเพื่อนมาช่วยส่งด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าส่งคนเดียวเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามันอาจจะสุ่มได้รถหลายคันนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเอาเนาะ โอเคมาที่ธุรกิจที่2ที่คูณ2ในสัปดาห์นี้นะครับก็คือ Special Cargo นะครับหรือคือขนกล่อง CEO ที่แบบคนชอบเรียกกันนะครับ ก็มันก็โอเคนะธุรกิจนี้แต่มันก็ต้องใช้เวลาในการขนนิดนึงนะครับแต่ว่า มันก็คุ้มอยู่นะเวลาเราไปขายเราเห็นเม็ดเงินที่มันเยอะๆนะครับแล้วก็มันจะคูณ2ของธุรกิจเครื่องบินด้วยนะครับหรือคือไอโรงเก็บเครื่องบินอ่ะอันนั้นก็คูณ2ด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับหรือใครที่ไม่มีธุรกิจเลยนะครับก็จะมีคูณ2ให้กับ mission อีกเช่นกันนะครับโดยการเข้าเนี่ยก็เข้าที่ ESC นะครับผมเดี๋ยวผมยืนก่อน วิธีการเข้านะครับก็กด ESC เข้ามานะครับแล้วไปที่ออนไลน์นะครับไปที่ Job นะครับแล้วก็ Pay Job นะ แล้วก็ Rockstar Create นะครับแล้วก็เลื่อนไปที่ Adversary Mode นะครับผมแล้วก็เลื่อนไป หาคำว่าอ่ะนี่ครับบังเกอร์นะครับเป็นภารกิจของบังเกอร์นะผมจะพูดธุรกิจอย่างเดียวเลยวะ <laughs> เป็นภารกิจนะแต่ธุรกิจแหละเป็นภารกิจนะครับของบังเกอร์นะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับเป็น Missile Base นะครับเลื่อนลงมาล่างๆหน่อยนะครับผม อ่ะนี่นะครับ อันนี้เนี่ย Missile Base เนี่ยผมเคยมาเล่นไปแล้วนะครับได้รอบละประมาณเท่าไหร่อ่ะ 4-5 หมื่นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เล่นไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็ธุรกิจของธุรกิจแหละภารกิจของบังเกอร์เนี่ยผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับผมก็เลยไม่รู้ไม่มีข้อมูลนะครับว่ามันได้เงินประมาณเท่าไหร่นะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลนะครับรบกวนคอมเมนต์บอกคนอื่นๆไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับในส่วนของลดราคาเนี่ยนะครับผมนอกจากรถที่มันลดราคาแล้วนะครับก็ยังมีธุรกิจที่ลดราคาด้วยเช่นกันนะครับ เช่นบังเกอร์นะครับที่ลดราคานะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ให้ไปหยิบจับกันได้นะเพื่อนๆสนใจตรงไหนนะครับแล้วก็ของ renovate ก็ลดราคาเช่นกันนะครับผม ใครที่ยังไม่มีธุรกิจบังเกอร์เนี่ยซื้อตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เพราะว่า ตัวบังเกอร์เองเนี่ยก็ลดราคานะครับ และแถมของแต่งตกแต่งเนี่ยก็ลดราคาเช่นกันนะครับ ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับใครที่กำลังจะซื้อในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ธุรกิจที่ลดราคาอีกอันหนึ่งก็คือธุรกิจโรงเก็บเครื่องบินนะครับผมตรงนี้ก็ลดราคาเช่นกันนะครับ ก็สามารถไปหยิบจับกันได้นะครับ ใครที่เล็งๆไว้นะครับ ของแต่งตกแต่งภายในก็ลดราคาเช่นเดียวกันกับบังเกอร์นะครับผม ใครที่เล็งๆไว้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะครับ แล้วก็มาในส่วนของ รถที่กำลังลดราคานะครับ ก็จะมีรถซูเปอร์อยู่ 2 คัน แล้วก็สปอร์ตคันหนึ่งนะครับ อยู่ใน Legendary Sport นะ ตามรูปที่ผมขึ้นให้เลยนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะมีเครื่องบินนะครับ มีรถถัง มีอะไรประมาณนี้นะครับ ใครที่เล็งๆไว้เนี่ย ก็สามารถไปหยิบจับได้นะครับ เพราะว่ามันลดราคาเนาะ ถึงวันที่ 4 นะครับ โดยประมาณนะครับผม สำหรับใครที่เชื่อมต่อบัญชี Twitch Prime ไว้นะครับ ก็มีของลดราคาเพิ่มขึ้นอีก 75% นะครับ ให้กับ 2 อย่างนี้นะครับ ก็คือ Akula แล้วก็ Menacer นะครับ ซึ่ง 2 อย่างนี้เนี่ยผมก็ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับ ใน Top 4 ของน่าใช้นะครับ ไม่ใช่ของน่าใช้ดิ ของที่น่ามีนะครับผมในคลิปเก่าๆของผมไปหาดูได้ ในช่องของผมเลยนะครับ หรือลองเช็คที่ description ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมอาจจะเอาลิงก์มาแปะไว้นะ ถ้าผมไม่ลืมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การอัปเดตในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้ามีอะไรตกหล่นหรือว่าผิดพลาดเนี่ยต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามมากๆนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมเนี่ย อย่าลืมกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนเพื่อนๆเนี่ยก่อนใครเลยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวไว้จะกลับมาเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับผม